ครับตอนนี้ผมได้มาอยู่ที่เรือนจำหลักสี่และได้พบกับคุณเมย์อียูนะครับซึ่งเป็นคนที่ดูแลพี่น้องนักโทษการเมืองเราอยู่ทุกวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปถามซึ่งเราไม่เคยสัมภาษณ์คุณเมย์เลยและก็เคยทำงานร่วมกับสองสิงห์มาด้วยวันนี้เราก็อยากจะคุยและคุณเมย์ได้พูดเปิดใจเรื่องต่างๆให้พี่น้องเสื้อแดงเราได้รับทราบเลยครับเชิญครับคุณเมย์
สวัสดีค่ะ
ครับ
ก็ สวัสดีพี่น้องที่ชมรายการอยู่นะคะมีดูแลนักโทษการเมืองมาตั้งแต่วันแรกที่มีเรือนจำหลักสี่
ครับ
จนถึงปัจจุบันเราก็ไม่ได้หายไปไหนเพียงแต่ว่ามันมีอยู่ช่วงตอนที่เราเปิดใหม่ๆเนี่ยมันยังไม่ค่อยมีพี่น้องทราบเราก็มาทำกันทุกวันอย่างที่เห็นแล้วพอหลังจากนั้นพอกระแสมันดังขึ้นพี่น้องก็มาช่วยกันเยอะหลายกลุ่มพอหลายกลุ่มเนี่ยอาหารมันมาปุ๊บมันก็จะเน่าบูดมั่งอะไรมั่ง
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยคุยกับทางผู้คุมว่าถ้าเกิดมีพี่น้องมาเลี้ยงเยอะเนี่ยเราก็ดูในเรื่องแค่ถุงยังชีพของใช้ต่างๆค่ารายจ่ายเงินเดือนเงินค่าใช้จ่ายนักโทษอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอตอนหลังๆแล้วพี่น้องเริ่มเหนื่อยเริ่มล้าเริ่มซาบ้างอะไรบ้างเราก็ทำเหมือนเดิมทำปกติเราไม่เคยทิ้งพี่น้องไปไหนเราทำให้พี่น้องอยู่ตลอดแต่ว่าบางทีเมย์จะเป็นคนไม่ค่อยออกสื่อไม่ค่อยเป็นข่าวอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
ชอบอยู่แบบเงียบๆสบายใจอ่ะพี่แต่ว่าพอไอการที่เรามันอยู่เงียบๆมากเนี่ยก็ถูกโจมตีอีกถูกเล่นงานอีกว่าอ่ะโอเคไม่เป็นไรวันนี้เห็นแกพี่หม่อมว่าอยากจะพูดคุยก็ยอมออกมาคุยด้วยไม่เป็นไรมีประเด็นไหนที่อยากทราบมีตอบได้หมดเคลียร์ได้หมดค่ะ
ครับ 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 คือวันนี้เราก็ได้พบกับคุณเมย์อียูนะครับซึ่งคนคนนี้ก็มีข่าวมาหลายๆอย่างที่มีคนมาพูดจาถ้าเราอยากรู้ความจริงนะครับต้องไปถามคุณเมย์อียูใช่ไหมครับแล้วผมกับเขาได้ทำงานควบคู่กันมาคนนี้เป็นคนที่มีเหตุผลแล้วอยากจะทำอะไรเราต้องมีเหตุและผลนะครับไม่ใช่ไปฟังความหรืออะไรจากใครนะครับแล้ววันนี้คุณเมย์เนี่ยเอาอะไรมาเลี้ยงบ้างครับวันนี้
อ๋อนี่เป็นอาหารทะเลค่ะน้องๆเมื่อวันอังคารเมย์
แล้ว ครับ
มาเยี่ยมเขาเสร็จแล้วเขาบอกว่าอยากกินปลาหมึก
เดี๋ยวคุณเมย์ช่วยพาเดินไป
เดี๋ยว
ชมหน่อย
ยังไม่เพิ่งก่อไฟค่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยเก็บบรรยากาศเนาะ
โอเคนะ ได้เดี๋ ยวบรรยากาศข้างในเดี๋ยวเราจะให้
อาหารทะเลสดๆจากบางแสน
เราจะมีทางคุณเจนิสมาโมโตะคุณยานิน
ค่ะ
จะไปสัมภาษณ์ทั่วๆไปนะฮะเดี๋ยวเราอีกรอบเดี๋ยวตอนนี้เราก็รออาจารย์สุวรรณนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะ
ค่ะ ได้
ให้คุณเมย์อียูเนี่ยพูดเปิดใจบ้างว่าบางคนมีคนมาร้องเรียนบางทีมาร้องผ่านผมบ้างผมก็บอกว่าเรื่องแบบนี้มันต้องฟังความทั้งสองข้างคุณเมย์ก็ช่วยเปิดอะไรเล็กๆน้อยๆอย่างน้อยผู้ชมที่ไม่เข้าใจอาจจะไปฟังความข้างเดียวก็อยากจะให้พูดให้เคลื่อน ที่น้องแสดงเราได้รู้ว่าถ้ามีอะไรก็ให้ติดต่อคุณเมย์โดยตรงให้ถามโดยตรงอย่าไปฟังคนนู้นคนนี้ใช่ไหมครับเพราะตัวผมเองไม่ใช่คุณเมย์แต่วันนี้เจอคุณเมย์ซึ่งเราก็ได้รับเรื่องราวมาจากคนนู้นคนนี้ว่ามันเป็นเรื่องอย่างที่สองสิงห์เคยโดนอ่ะ
ได้ ได้ได้ ค่ะ ค่ะ
อันนี้คุณเมย์ช่วยพูดให้พี่น้องฟังหน่อยได้ไหมครับ
มันเป็นเรื่องเมย์มองอย่างนี้นะพี่หมอมันเป็นเรื่องปกติของนิสัยคนไทยอ่ะ
ครับ ครับ
คนไทยเวลาทำอะไรเยอะไปหรือว่ามันเกินเข้าไปอะไรเงี้ยมันอาจจะไปสะดุดบาทาใครเขาเข้าอะนะคะแต่จริงๆแล้วเมย์เชื่อว่าพี่น้องเสื้อแดงอ่ะเป็นคนที่รักความถูกต้องรักความยุติธรรม
ครับ ครับ
ข่าวสารอะไรที่พวกคุณได้รับมาเนี่ยคุณถามกันชี้แจงได้
ครับ
เมย์ตอบพี่น้องได้ทุกประเด็น เมย์คุยกับพี่น้องได้ทุกเรื่องตอบได้ทุกประเด็นการข้อกล่าวหาอะไรต่างๆ ในการโกงกินอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
พี่หม่อมคนเราเนี่ยนะ ถ้าบริสุทธิ์ใจเนี่ยยืนได้
ถูกต้องครับ
เมย์บอกเลยว่าใครจะมา อะไรไปกล่าวหาว่าเมย์รับเงินมาโกงเงินกินเงินอะไรเนี่ยเมย์บอกเอามาเอาหลักฐานมาชี้แจงเมย์ชี้แจงได้ทุกประเด็น
ครับ
ถามว่าคนอย่างนายกทักษิณเขาโง่เหรอคะ
ครับ
เขาจะให้คนหลอกเขาได้ตลอดมันไม่จริงอ่ะมันเป็นไปไม่ได้
ครับ ครับ
เพียงแต่ว่าความไว้วางใจต่างหากที่ผู้ใหญ่เขาไว้วางใจให้เราได้มาดูแลพี่น้องส่วนไหนที่มันเข้าในเงื่อนไขที่เราจะช่วยกันเยียวยาช่วยกันดูแลเนี่ยเมย์ยินดี
ครับ
แต่ถ้าเกิดมันไม่เข้าเงื่อนไขมันไปเข้าของรัฐบาลแล้วเนี่ยโอเคคุณก็รับในของส่วนของรัฐบาลไป
ครับ
ในส่วนที่มันไม่ได้เข้าเงื่อนไขรัฐบาลอย่างคดีความบางเรื่องพวกนี้มันไม่รัฐบาลเขาไม่สามารถมาจ่ายมาดูได้เราก็เอาตรงส่วนนี้มาช่วยพี่น้องเพราะเราเอาตรงส่วนเรื่องคดีความมาดูแลเนี่ย
ครับ
การเปรียบเทียบเรื่องการจ่ายเงินมันไม่เท่ากันทำไมคนนู้นได้น้อยคนนี้ได้มากเราบอกว่ามันเราแยกเป็นเคส
ครับ ครับ
อย่างกรณีถูกดำเนินคดีเนี่ยเราจะช่วยค่าใช้จ่ายในส่วนไหนบ้างเรามีชี้แจงกันคือจริงๆแล้วเราไม่อยากให้มันเอาประเด็นตรงนี้มาเป็นข่าวเพียงแต่ว่าอยากจะอธิบายอยากจะชี้แจงให้พี่น้องฟังว่า
ครับ ครับ
ทุกเรื่องทุกราวที่พวกคุณได้รับฟังหรือว่าได้ข่าวสารมาเนี่ย
ครับ
ยกหูถามเมย์ได้เลย
ครับ
พี่น้องส่วนใหญ่จะมีเบอร์ของเมย์หมดอะถามแล้วเมย์ตอบได้หมด
ครับ
ทำไมเมย์ยืนได้ขนาดโดนตีจนไม่โดนตีเพื่อให้ล้มเนี่ยหลายรอบแล้วนะพี่หม่อมพี่หม่อมก็เคยโดนเหมือนกันหัวอกเดียวกันค่ะแต่ความบริสุทธิ์ใจแล้วก็ความซื่อสัตย์และความรักพี่น้องเสื้อแดงที่เมย์ต่อสู้
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
พี่หม่อมเมย์เนี่ยอยู่ในสนามรบมาทุกปีเลยกับพี่น้องเสื้อแดงเมย์เหยียบคนเสื้อแดงไม่ได้และเมย์ก็โกงเงินกินเงินคนเสื้อแดงไม่ได้เมย์ยืนได้ทุกวันนี้เพราะความบริสุทธิ์ใจแล้วก็กำลังใจจากพี่น้องเสื้อแดงที่เข้าใจ
ครับ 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 ครับ
โดยเฉพาะพี่หม่อมเจอทีไรพี่หม่อมให้กำลังใจตลอดว่าคนเราทำงานตรงเนี้ยเราจะต้องโดนยังไงต้องยอมรับสภาพ
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเหมือนกับเรายิ่งทำงานที่มันใหญ่ขึ้นเนี่ย
ครับ
ปัญหาก็ตามมาเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นเมย์หนักแน่นค่ะไม่กลัวหนักแน่นพอแล้วก็พร้อมที่จะยืนสู้แล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องได้ตลอดค่ะ
ครับ ครับครับวันนี้นะผมก็ได้มาสัมภาษณ์คุณเมย์และได้เปิดใจนะครับบางเรื่องตอนนี้พี่น้องก็น่าจะพอจะทราบนะครับความรู้สึกนะครับถ้าใครอยากรู้เรื่องจริงหรือมีปัญหานะให้ติดต่อหรือโทรหาคุณเมย์เลยนะครับหรือมาหาที่เรือนจำนะครับว่าหรือมาถามผมก็ได้ผมก็จะอธิบายให้ฟังว่าเรื่องเป็นอะไรเท่านั้นแล้วคนก็จะทราบความเป็นจริงนะครับครับตอนนี้เราขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคเลยเดี๋ยวจะให้ เดี๋ยวว่า